You. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเอาอีกโดนเป่าให้โดน เออสุขสันต์วันเกิดคุณยายค่ะบอก Happy birthday คุณยายค่ะ Happy birthday คุณยายนะครับผมจากมาคิดครับ อ่ะมาลิงบ้าง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy you. Happy birthday ค่ะคุณยาย
เหนื่อยเลยจ้ะ
ไม่น่าเงินเลย
Thank you, thank you.
อ่ะลุงเป่าลุงเป่าลุงเป่า
นี่มีของใครบ้างเนี่ย เป่าอันไหนนี่เหรอ
เป่าสองอันเลย
เป่าเลยเป่าเลย
ลองอีกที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 
แม่เป่าวันนี้
เอามานี่เป่าอันนี้เป่าอันนี้อันนี้หลวงเป่าหลวงเป่าหลวงเป่า โอ้โห
เป่าแล้วไง
ไหนหน้าเหมือนอาหลวงทำไง มันเลอะหล่น